ไอ้ มึงบอก
อ่า ผิดผิด
กูก็จี้กูจังเลยมันไม่ขอกูคบสักทีเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย มึงดูฟังมันแต่ละวันอ่ะมึงอยู่กับมันเลย กูรำคาญแม่งนะแบบ
เธอขอบครบแล้วเหรอ
ทำไมเสียงเป็นอนุ
ไม่เนียนนะก่อน
ตกลงค่ะเราคบกันนะคะ
ขับรถ
รู้ไหมพี่คุยกับมันมาสามเดือนแล้วอะ ถ้าเป็นคนเรามันไม่คุยนานขนาดนี้ป่ะ
ใช่
มันไวไปว่าวะสามเดือน
มันรู้จักเราอยู่แล้ว มันไม่กล้าไง มันไม่กล้าไง แบบ
ระวังนะไม่กล้าทุกทีอย่าเสียโอกาส
อ่าขับ รถ เปลี่ยนกล้องไงวะ
พี่อย่าคบใครพี่นี่พี่ปรึกษาได้เลย
เออเองมีไลน์ใกล้ยังอ่ะ ก็ add เลย add ไลน์ที่เราตั้งกลุ่มไว้อะเห็นปะในไลน์อะ
ไม่มี อ๋อเห็นอยู่ เออ
เออ add ไปเลยไอ้กรกฎอะ ทักไปคุยกับไอ้ก้าว่าจะปรึกษาเรื่องอะไรนะ
มีปรึกษาด้วย
ไอ้ของก็ไม่ครบ ตอนที่จะให้คำปรึกษา
ขับรถละ
พี่ไอพี่ชอต
อืม
สองปีแล้วอะ อ่ะทำไมมันเบาลง
เออมันเงียบไปแล้วมั้ง
เออไปแล้วแหละเจเจระบบยังอยู่กันเปล่า
อยู่มันมันบอกมันขับรถ
ออกไปแล้วสัญญาณดูหายหายโอ้โหเฮียไม่ต้อง เออกล้าดูมัน กูกลัวรถล้มจริงๆ
ไม่
หู
ปิดกล้องแล้ว
โอ้ อืมไอสัตว์สักทีดิ
รู้ลืม